สวัสดีครับ พบกับผมเช่นเคยนะครับ ช่องน้องมิกพ่อหล่อ Channel นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมก็จะมาแบ่งปันบารมีหลวงพ่อทอง สุทธสีโลนะครับ วัดบ้านไร่นะครับผม ตำบลกุดพิมานนะครับอำเภอด่านขุนทดจังหวัดนครราชสีมานะครับ สำหรับคลิปนี้ก็จะมาแกะลุ้นรายการลุ้นโชคนะครับเหรียญที่ระลึก อายุ เจ็ดสิบสอง ปี หก รอบนะครับ เหรียญชื่อรุ่นว่าเจ้าสัวพันล้านนะครับ สร้างโดยพี่บอยท่าประจันนะครับ เหรียญนี้ก็มีความสวยงามนะครับ แล้วก็รอ รอนานอยู่นะครับ กว่าจะออกนะครับ แล้วก็มีราคาสูงด้วยนะครับ วันนี้ผมได้มาสองลุ้นนะครับ มา แกะลุ้นให้พี่ๆได้รับชมกันนะครับ ยังไงก็ฝากพี่ๆกดติดตามด้วยนะครับ กด subscribe ให้ด้วยนะครับ นะครับ มาแกะลุ้นกันไปพร้อมๆกันนะครับ ดูนะครับ ด้านหน้านะครับ เหรียญที่ระลึก เจ็ดสิบสอง ปี ครบหกรอบนะครับ เจ้าสัวพันล้านนะครับ หลวงพ่อทองสุทธสีโลวัดบ้านไร่จังหวัดนครราชสีมาบอยท่าพระจันทร์เป็นผู้จัดสร้างนะครับ ดูด้านหลังนะครับ นะครับ วันนี้ว่าจะได้เนื้ออะไรนะครับ ผม จองมาสองลุ้นนะครับ นะครับ แกะไปพร้อมๆกันเลยนะครับ โอ้เหนียวครับ ผมไม่ได้เอามีดมา อ่านะครับ ลุ้นแรกนะครับพี่ๆดูด้านหน้านะครับ เจ้าสัวพันล้านนะครับ อ่านะครับ ฮึบ อือหือ ทองแดงครับ เหรียญนี้เป็นเหรียญทองแดงนะครับ ทองทองแดงยาแดงนะครับ ขอบแดงนะครับจีวรลงยาจีวร ดูด้านหน้านะครับด้านล่างก็จะเป็น มีรูป อักขระจารึกนะครับแล้วก็มีข้างบนจะเป็น พระพุทธรูปนะครับ อยู่ด้านบน หลวงพ่อนะครับเหมือนจริงเลยนะครับ สวยนะครับเหรียญนี้ดูด้านหลังนะครับ ก็จะมียันนะครับเจ้าสัวพันล้านนะครับ หกรอบนะครับ หลวงพ่อทอง สุตรสีโลนะครับวัดบ้านไร่สองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับ เลขโค้ดนะครับ เจ็ดเก้า เจ็ดแปดนะครับ ครับด้านหลังรุ่นแรกผ่านไปนะครับ น่าจะเป็นทองแดงนะครับ น่าจะเป็นทองแดงนะครับรายการนี้นะครับ อ่ะมาลุ้นที่สองกันเลยนะครับ อ่านะครับลุ้นที่สองแล้วนะครับ ซีนยังดีนะครับ เอานะครับฝากพี่ๆกดติดตามนะครับกดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับ ฮึบ ฮึบโอ้โหเป็นยาม่วงครับ อือหือเป็นลงยาพื้นม่วงครับ ขอบขอบนี่เป็นสีน้ำเงินนะครับ ดูด้านหลังนะครับ ด้านหลังนะครับ เลขโค้ดสี่สาม หนึ่งเจ็ดนะครับ หัวกระสวยงามนะครับมีลายกระหนกสวยงามเลยนะครับ มียันเป็นรูปนูนๆขึ้นมานะครับ นะครับ กลมๆนูนๆนะครับเหรียญที่สองนะครับ เป็น เดี๋ยวนะครับผมในใบรายการ เป็นพื้นม่วงนะครับ ไม่แน่ใจนะครับว่าเป็นเนื้ออะไรนะครับเดี๋ยว ผมจะลงใต้คลิปอีกทีนึงนะครับว่านี่คือเนื้ออะไรนะครับว่ารายการนี้เท่าไหร่นะครับ จัดสร้างเท่าไหร่นะครับส่วนใบรายการเดี๋ยวผมจะแนบให้ พี่ๆดูอยู่ท้ายคลิปนะครับเป็นใบรายการจัดสร้างนะครับ ไม่แน่ใจหรือเปล่านะครับว่าเป็นทองแดงหรือเปล่านะครับ จะเป็นคนละสีกันนะครับถ้าตัวนี้ก็จะเป็นทองแดงแบบ รู้เลยนะครับ เอานะครับสำหรับคลิปนี้ ผมขอจบลงเพียงเท่านี้นะครับคลิปหน้าเดี๋ยวผมจะมารีวิวให้พี่ๆได้รับชมกันใหม่นะครับ นี่เป็น เหรียญสวยครับ เจ้าสัวพันล้านนะครับ หลวงพ่อหลวงพ่อทองนะครับ วัดบ้านไร่นะครับ จังหวัดนครราชสีมานะครับ ผู้จัดสร้างก็คือบอยพี่บอยท่าพระจันทร์นะครับ เหรียญมีความสวยงามมากเลยนะครับ ต้องรีบเก็บนะครับ สวยจริงๆครับ ขอบคุณครับ